ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนก็เตรียมจะเข้าไทยแล้วนะครับ นี่ก็จะมาสอนทำการตลาดจีนให้เล็กๆน้อยๆนะครับ แนะนำให้โหลดแอปนี้ไว้ในมือถือนะครับ แอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปของจีนนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนในแอปบ้านเราก็คือ IG นั่นเอง ปัจจุบันเนี่ยที่จีนก็ฮิตเป็นอันดับ สอง เลยนะครับรองจากโตยิน ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นที่นิยมใช้แอปนี้ วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยครับ อัปโหลดวิดีโอ อัปโหลดรูปภาพขึ้นไป อาจจะติดตรงที่เราต้องใช้ภาษาจีนในการเขียนแคปชั่นนะครับในการเล่าเรื่องวิดีโอ ตรงนี้เนี่ยเราก็แค่ไปที่ Google Translate นะครับ แปลแล้วก็นำภาษาจีนมาใส่ในแคปชั่น
ไหมครับ เราแค่กดปุ่มบวกสีแดงตรงนี้ รูปภาพที่จะอัปโหลดนะครับ กด next นี้เนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันให้เราตกแต่งรูปภาพได้นะครับ ติดแท็กก็ได้นะ ไว้เดี๋ยวจะมาสอนรายละเอียดลงลึกทีหลังนะครับ
หัวข้อบนอันแรกตรงนี้เนี่ยก็เป็น topic นะครับ ชื่อเรื่องแล้วก็อันนี้ก็เป็นแคปชั่นรายละเอียดนั่นเองนะครับใน location เช็คอินได้จากนั้นก็กดปุ่มสีแดงเพื่อโพสต์ได้เลย
พอโพสเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมไปเที่ยวตลาดนัดเนาะ แล้วก็มียอดวิวมา สี่พัน กว่าวิวนะครับ นี่คลิปที่เราอัปโหลดไปก็จะประมาณนี้
ทุกคนคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าแล้วผมจะให้เล่นแอปนี้กันไปเพื่ออะไร
ก็เพื่อให้เราสร้างตัวตนนั่นเองนะครับ ถ้าเรามี follower เยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งดี
ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านักรีวิวเนี่ยคงรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าจะหาเงินกันยังไงสมมติว่าเราได้สปอนเซอร์จากแบรนด์หนึ่งนะเขาก็นำเสนอเขาไปนะครับว่าอยากได้ลูกค้าจีนไหม พอดีเรามี account ของเสี่ยวหงชูเนี่ยมีผู้ติดตามเยอะมาก โชว์ยอด follower โชว์ยอด engagement เนี่ยให้ลูกค้าดูได้รับเงินเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางเลยนะครับ ส่วนผู้ประกอบการหรือว่าร้านค้าเนี่ยคุณก็แค่ถ่ายแบรนด์ ถ่ายร้านของตัวเองนะครับ รีวิวลงบ่อยๆ ใส่แท็กร้าน เช็คอินที่ร้านไว้ เขียนแคปชั่นโดดๆไปเลยครับว่าร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในเชียงใหม่ ร้านเสื้อผ้าสไตล์ไทยที่ดีที่สุดในกรุงเทพ เอาไปแปลใน Google Translate ครับ แล้วก็มาติดในแคปชั่น แค่นั้นเองครับ เวลานักท่องเที่ยวจีนเนี่ยที่เขาอยู่ในไทยนะครับ เขาเปิดเสี่ยวหงชูดู แล้วเขาเจอร้านเรา เจอสินค้าเรา เจอตัวตนของเราที่อยู่ในเสี่ยวหงชูเนี่ยเขาก็จะมาใช้บริการที่ร้านเรานะครับ หรือว่าติดตามช่องของเรานั่นเอง คนก็รู้ใช่ไหมครับว่าคนจีนเนี่ยเขามีแอปเป็นของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปสร้างตัวตนในแอปของเขา มันก็จะทำให้เขาเนี่ยเจอเราง่ายขึ้นนะ เราก็จะได้เปรียบคู่แข่งนะครับที่มีแต่แพลตฟอร์มในไทยเท่านั้น ลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดูนะครับ